พูด
ห้าหก
พูดไปก็ life boy เจออย่างงี้ก็บ่อยบ่อยเอาแต่ให้ฉันต้องคอย life boy เอายังไงชัดหน่อย อย่าปล่อยให้ร่มบ่จอย วันหนึ่งเธอก็บอกรักกัน อีกวันไม่ให้ความสำคัญให้คนอย่างเธอพูดไปก็ life boy
โอ้ยและนี่ก็คือเพลงที่เพิ่งปล่อยมาได้แค่หนึ่งอาทิตย์กับสองล้านหนึ่งแสนวิวแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะสุดยอดพวกเรามันไม่ธรรมดา เนาะขอถามย้อนกลับไปคำถามเดิมกับฮาน่าได้ไหมไหนๆเราก็แบบลูกครึ่งนะ ใช่ไหม yes นะ ในในความคิดของฮาน่าตอนแรกเลย พูดไปก็ life boy จริงๆ แล้วเรามีความคิดที่ฉีกจากตาออมไหม มีไหม
คืออันที่จริงไม่ต่างกันมากเลยพี่ตอนแรกหนูคิดว่าแบบชีเล่าเรื่องชีวิตผู้ชายคนหนึ่งหรือเปล่า
เหรอ อ๋อ
life แบบเพราะมัน
อ่า
life ก็คือแบบชีวิตไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
life boy แล้วก็เลยรู้สึกว่า หรือว่าจะเป็นการที่ โฟร์อีฟ เล่าเรื่องเกี่ยวกับผู้ชายคนที่เรารักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคิดไปมั่วค่ะ
พูดพูดเหมือนอยากเล่าเลยอยากเล่าไหม
ไม่มี
มอไม่มี
ไม่มีไว้เดี๋ยวเมาส์
เออเดี๋ยวไว้มาใช่ไหมเวลาน่าจะไม่พอใช่ไหมแต่แบบงงมากเพลงเนี้ยมันเหมือนกับว่าผู้ชายแบบทำกับเราตามเนื้อเพลงที่ร้องอะแต่คือทั้งเจ็ดคนไม่น่าเคยเจอแบบนี้ปะเคยไหมชีวิตแบบที่ผ่านๆมาเคยเจอผู้ชายที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยพูดไปก็ life boy อะไรเงี้ย
ไม่เคยเจอกับ
ไม่เคยค่ะ มีแต่เพื่อน
จะไป
เพื่อนกันเองเหรอเพื่อนกันเองเหรอ
ไป late หน่อยนะเนี่ย
จริงเหรอ
จริง
ใช่ค่ะ
ใครใครที่แบบว่าเรารู้สึกว่ามีมีในใจไหมมัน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 เป็นมติที่ตรงกันไหมว่า มีใครสักคนใน โฟร์อีฟ ที่แบบว่ามีความแบบเฮ้ยพูดไปก็ life boy
แล้วแต่เรื่องค่ะ
แล้วแต่เรื่อง
ใช่
ตอบแบบ
มันต้องพี่ต้องจั่วหัวมาสัก
ตอบแบบปลอดภัยอ่ะ
พี่ลองพูด topic ขึ้นมาเดี๋ยวหนูจิ้มว่าใคร
ใช่
อาชีเลย
ไหนไหนในในในเพลงมันมีเรื่องการเตรียมตัวเนาะนัดสิบโมงเราตื่นมาเจ็ดโมงอะไรอย่างงี้ ใครเป็นคนที่ late สุด
คาสเธอ
เอาแบบ late สุดแล้วบอยบอกว่าเดี๋ยวสิบโมงพูดไปก็ life boy
เอางี้ไหมเราเปลี่ยนเป็นโหวตให้เจ้าตัวเขาสารภาพไหม
หนูว่า react ชัดมากตอนเนี้ย
หรอ
เราไม่ต้องชี้เลย
ใครอ่ะอ่ะไม่ใช่โจรินแน่แน่แน่ๆเลยแน่ๆเลยมีความมั่นใจ
ให้ให้เจ้าตัวเขาสารภาพ
อ่ะอาย
ใช่
เฮ้ยพี่ยังรู้อะจริงปะ
พี่เอาล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ใครจะยอมรับ
ดูค่ะลองเดาลองเดา
ใครจะ
ข้างๆข้าง
ข้างข้าง
อีกอีกนิดวิญญาณเขาออกไปแล้วค่ะพี่
ๆพี่ตอนนี้เขาแบบ
ๆน้องไม้เหรอ
เก็บอาการ
น้องไม้เหรอ ขนาดไหนน้องไม้ late สักกี่นาทีหรือเป็นชั่วโมง เอาแบบสถิติ
เอาเวลไหนอะคะ
เฮ้ยนี่มันคือความภาคภูมิใจของเรานะ เราเป็น
ความภาคภูมิใจเลยพี่
เอาเวลแบบโทรแล้วไม่ตื่น
จริงป่ะ
เคยเคยโทรแล้วไม่ตื่นค่ะ
หรอ
แบบจริงๆ โทรแล้วไม่ตื่น
ทุกคนแต่งหน้าจะเสร็จ
ทุกคนแต่งหน้าตื่น
เพราะเราไม่ได้เปิดเสียงไง ถูกไหม
เปิดค่ะ
เออพี่พี่มายเป็นคนตั้งนาฬิกาปลุกดังมาก
หรอเป็นคนหลับลึกมาก
ไม่แล้วพอเจมานี่เคยนอนกับเจพอตั้งนาฬิกาปลุกปุ๊บ
เราตื่น
หลับต่อค่ะหลับต่อ
เราตื่น
พี่ขออีกสิบนาที แล้วพอหนูแล้วพออีกรอบแล้วหลังจากสิบนาทีแล้วปุ๊บ พี่ขออีกแป๊บนึง
เหรอเหรออ๋อเขาเน้นในเรื่องการพักผ่อน
คือหนูเป็นคนตื่นตื่นยากคือจริงๆมันไม่ดีหรอกค่ะแต่ว่าเหมือนแบบ ก็ นั่นแหละค่ะประประสบปัญหาอยู่
มัน มัน มันก็เป็นโชคดีของเราที่เราเป็นคนนอนง่ายและหลับลึกนะ พูดถึงอะ
แต่เราตื่นยากไงคะพี่
เอาเป็นว่าเพลงนี้มันออกมาดีแล้วกัน
อ่าโอเคใช่ใช่ใช่
ประสบความสำเร็จ
อ่า
ไม่กี่วันสองล้านวิวมันธรรมดาที่ไหนใช่ปะ
ใช่ประสบความสำเร็จ เออ
แล้วเพลงก่อนหน้านี้สองเดือน หยดน้ำตา
สิบสามล้าน
สิบสามล้านวิว
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากใช่ไหมน่ากลัวมาก
น่ากลัวมาก